วันนี้เราก็อยู่ที่งาน OTOP นะครับศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีฮะวันนี้ก็เป็นวันที่สามฮะก็จะมีพิธีการเปิดนะฮะอย่างเป็นทางการนะครับจริงๆเราเปิดมาตั้งแต่วันที่สิบสองนะฮะแล้วจะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบก็คือเก้าวัน แต่วันนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดที่เป็นทางการฮะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ท่านมอบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็จะมีทูตานุทูตต่างๆฮะ จากสามสิบกว่าประเทศเนี่ยได้มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับก็คิดว่าพี่น้องประชาชนนะที่มาร่วมงานสองวันนี้ฮะก็จะได้เห็นถึงความคับคั่งของผู้คนเพราะเนื่องจากวันแรกคือวันที่สิบสองเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับลูกๆก็พาแม่ฮะมาเที่ยวงาน OTOP นะครับศิลปาชีพนะครับในครั้งนี้ก็ต้องเรียนว่างานนี้นะครับมี ยอดขายเนี่ยถล่มทลายจริงๆฮะเพราะว่าเราเทียบเทียบกับเมื่อของงานศิลปาชีพเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วเปรียบเทียบกับงาน OTOP City เมื่อปลายปีฮะเมื่อไม่ถึงหกเดือนที่แล้วเนี่ยครับก็ต้องบอกว่างานนี้สูงกว่าเป็นประวัติการฮะเราขายสองวันเนี่ยยอดตัวเลขข้างหน้าฮะเจ็ดสิบสามก็คือเจ็ดสิบสามล้านทั้งสองวันเลยฮะ วันแรกเจ็ดสิบสามล้านสี่ สี่แสนกว่าวันที่สอง เจ็ดสิบสามล้านห้าแสนกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องเชิญชวนนะครับว่าลองดูนะครับถ้าใครยังไม่ได้มาเนี่ยมาเพราะว่างานนี้เราเนี่ยจะมีสามงานจริงๆแล้ว OTOP ที่องค์การมหาชนเนี่ยสนับสนุนก็คืองาน OTOP Mid-Year กลางปีงาน OTOP ศิลปาชีพก็คือวันนี้สิบสองสิงหาวันแม่แห่งชาติเป็นต้นไปแล้วก็งาน OTOP City ทั้งสามงานนี้ครับงานนี้คืองานที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องผ้าเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นเรื่องของศิลปาชีพนะซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงเนี่ยท่านก็ได้นะฮะส่งเสริมนะครับตั้งแต่อดีตการเลยตั้งศิลปาชีพที่แรกนะฮะจากท่านที่เสด็จไปที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยวันนี้ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็มีการส่งเสริมมีพี่น้องเราก็ผลิตผ้าฮะก็ทำให้กระจายไปทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ถือว่าผ้าของเราเนี่ยก็มีแต่ผู้คนเนี่ยชอบมากมาย ก็จะเห็นว่า บูธต่างๆนะครับ section ต่างๆที่มาอยู่ในงาน OTOP ไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเครื่องดื่มนะครับของใช้หรือสมุนไพรที่เป็นอาหารเนี่ยก็จะมียอดจำหน่ายเนี่ยน้อยกว่าผ้าทั้งหมดเลยนะครับผ้าเนี่ยเมื่อวานก็ขายไปได้อ่า อ่า section เดียวนะครับเรื่องผ้าเนี่ยยี่สิบเจ็ดกว่าล้านนะครับจากเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสามล้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้าใครยังไม่ได้มาเนี่ยอาจจะต้องการผ้าอยู่นะแต่ว่าเรามาถ้ามาช้าเนี่ยผ้าของที่เราต้องการเนี่ยอาจจะมีคนจับจองไปแล้วนะก็อยากจะเชิญชวนจริงๆแล้วเพราะสิ่งที่ท่านได้ได้มาได้ได้สัมผัสแล้วก็ได้ช็อปเนี่ยสิ่งที่มันจะตกนะก็คือตกอยู่กับพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องประชาชนเขาเป็นคนที่ผลิตเองกับมือไม่ได้ผ่านโรงงานไม่ได้ผ่านอะไรเลยรวมกลุ่มกันนะฮะแล้วก็ช่วยกันทอผ้าขึ้นมานะครับแล้วก็มีการสาวไหมย้อมเส้นสีธรรมชาติอย่างเงี้ยต่างๆตอนนี้เราก็มุ่งสู่สู่ผ้าเนี่ยเป็นสู่สีธรรมชาติแล้วเพราะถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะสีเคมีเนี่ยบางทีเนี่ยพอเราใช้เสร็จเนี่ยย้อมเสร็จมันเทลงดินเนี่ยดินก็เป็นแหล่งก่อเกิดของอาหารใช่ไหมฮะก็พืชผักต่างๆก็อยู่ที่ดินเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอันตรายสุขภาพตามมาวันนี้เราก็ส่งเสริมมากมายนะฮะก็ทำให้ คิดว่า พอจบนะฮะเก้าวันเนี่ยก็น่าจะจริงๆตัวเลขท่านปลัดกระทรวงก็เคยแถลงข่าวไว้ฮะก็น่าจะมากกว่าเจ็ดร้อยล้านขึ้นไปก็วันวันนี้สองวันก็เจ็ดสิบสามล้านกว่าก็คิดว่าน่าจะได้ตามเป้าฮะตามที่เราตั้งใจไว้นะก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะแล้วยิ่งสำคัญก็คือว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์สุดเรามีสองสองอาทิตย์นะฮะคือสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยคือวันหยุดยาวนะฮะแต่มีอาทิตย์สุดท้ายนะสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนด้วยฮะเพราะวันหยุดอีกครั้งแต่ว่าระหว่างเนี้ยถ้าใครมาได้เชิญมาเลยฮะแต่สองวันสุดท้ายเนี่ยคือวันหยุดก็เชื่อว่าทุกคนจะมาอย่างคับคั่งแล้วก็ของที่พี่น้องเอามาเนี่ยจริงๆแล้วคือไม่อยากเอากลับบ้านอยากจะอยากจะให้ให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันนะครับเอาไปประดับเอาไปใช้เอาไปชื่นชมนะครับซื้อว่าทุกอย่างเนี่ยที่ท่านได้สนับสนุนเนี่ยก็คือสนับสนุนพี่น้องประชาชนทำให้เขามีความเข้มแข็งพอมีความเข้มแข็งสุดเขามีรายได้เนี่ยครับคนที่เป็นลูกหลานเขาที่ที่ออกจากหมู่บ้านไปไปทำงานเมืองใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าโอ้ทำงานที่ต่างๆเนี่ยมันจะได้คิดว่าจะมีรายได้สูงแต่จริงโอ้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่เขาผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นบางทีลูกหลานเห็นเห็นเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้วเห็นโอ้โอกาสตรงนี้เขากลับมาเขาก็เลิกทำงานในเมืองใหญ่ๆอันนี้คือสิ่งที่มีความสุขสุดคือว่าคือว่าครอบครัวเนี่ยมีคนอยู่ด้วยกันนะครับพี่น้องก็ได้มาอยู่ด้วยกันได้มาผลิตของด้วยกันเดี๋ยวนี้ขายเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาเขาเขามีความสามารถนะเขาไม่ต้องขายมีหน้าร้านบางทีขายของออนไลน์นะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับก็อยู่ที่ที่การพัฒนานะครับแต่ว่าใครจริงๆไม่สามารถมางานนี้ได้นะก็มี Shopee นะฮะที่สามารถจะจะสามารถจะช้อปปิ้งได้นะครับทางออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยนะครับหรือว่ามีงาน OTOP Today นะครับซึ่งเป็นเป็นเว็บของเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกดูสินค้าได้ครับเชิญชวนให้มาเที่ยวงาน OTOP นะครับศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยครับให้มาเที่ยวงานครับ